น่าจะมีกบนะผมว่า ลุ้นกันนะครับ โอ้ เอฟใหญ่ครับผม เอฟใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้โห กบใหญ่กบใหญ่กบเถากบเถาโอ้โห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  สองตัวครับผม นี่ อุ้ย อ้าว ได้กับเขากับหน้าไม่ดีครับผม ได้ปิ้งได้ป่นเลยครับบัดนี้เนี่ย สองตัวครับผม กลับไปดูน้ำกันอีกครับผมจะมีความหมานเพิ่มเติมนะครับเนาะขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วด้วยดีเสมอมาครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนแรงๆครับผม นำสู่เขาช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วเหมือนเดิมครับ พาท่านผู้ชมออกมาหาอยากหากินเท่าเก่าครับมื้อนี้นี่แหละครับสภาพไม้ของเฮา เป็นร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ กับบ่ไกลบ้านนะครับหลังบ้านครับ กับน้ำข่างสะไปสั่นนะครับ อาวุธของเฮาก็เตรียมมาเรียบร้อยครับมื้อนี้ นี่ครับอาวุธของเฮา เป็นรอบกบครับรอบซิ่งรอบกบรอบสองทางครับผม ออกมาใส่รอบเบิ้งครับมื้อนี้ หลังเลิกงานครับผมว่าจะมีความหมานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับรอบนี้นะครับ บ่ได้มาใส่ดนแล้วครับมาล่องมืออีกนะครับแถวนี้รอบก้อนผมก็ไปใส่อีกโซนหนึ่งครับก็ได้ปนอยู่นะครับ รอบนี้ก็บ่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสิบหลังครับผม รอบของเฮาสิบหลัง เหยื่อของเฮาก็เป็น ปลาครับผมหัวปลาปลาน้อยปลาหยังประมาณนี้แหละครับ ผสมกับปู อ่าปูตายปูเน่าเนี่ยนะครับพี่น้องไปไปใส่น้ำกันครับผม ลักษณะการใส่ครับผม ให้น้ำเจียๆจักหน่อยครับผม เพื่อกันหมดแมลงเนาะครับเนาะ นี่แหละครับใส่อยู่ประมาณนี้นะครับรอบสองทางของเราครับ ฟังพูดก็เหมือนกันครับผม นี่ครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตใส่แล้วครับค่อยลุ้นค่อยยามกัน ตอนเสาร์ที่เดียวเลยครับผม สวัสดีตอนเสาร์ครับผม ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านมาดูรอบกบครับใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับผม สิบหลังครับผม โอ้หมาเฮาไก่บ้านครับ มากัดมาหูจักอยู่หรอกครับ นี่ครับมานี่สองครับนี่ อันนี้เขาซื้อหมีครับอันนั้นซื้อสำลี มา คนหูจักกันนะครับ สำลี หมีนอน <laughs> ไปไปดูรอบกบน้ำกันครับผม ไปไปบ้านเลยไป เข้าบ้านเลย อากาศเย็นๆครับตอนเช้าครับผมทางสระแก้วก็ได้เช่นเคยครับ ไปหลังแรกของเฮาครับผม ดีตัว หมาบ่เอาไปครับพี่น้อง หลังแรกหลังแรก มีกบเข่าบ่ครับ อืม โอ้โหบ่มีหยังครับพี่น้อง หลังแรกของเฮา ไปเข้าบ้านไป บ้านเลย ไปหลังต่อไปครับผม ขอบสระครับผม ตะกี้ มาใส่ได้อยู่เด้ครับขอบสระนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะมีกบบ่นะครับ หมดหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาหู้เขาง่ายกันเบิดแล้วนะครับผม หาอยากหากินเด้อครับผม หาอยากหากินหากับเขาวกับน้ำครับผม พอได้ปนพอได้ปิ้งบ่โอ้บ่เขาครับหลังนี่ก็ได้ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับ มิชลี ไปหลังต่อไปครับผม มุมพุ่นมุมสาพุ่น มุมสระนี้ อากาศเย็นๆหนาวๆนิดหน่อย ตอนกลางวันร้อนครับผม จะได้หลังนี้ สิได้ปิ้งได้ขัวจักตัวบ่เนาะครับพี่น้อง ยามรอบกบห้องรอบนี้ โอ้ย บ่มีหยังครับผม โอ้ย กบเขาหูเขาง่ายบ่ล่ะครับ เอาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับเทื่อหมาเนาะครับเนาะ สาประมาณเลยครับเมื่อกี้นี่ ผ่านมาสามหลังครับหลังนี่เอสะนี่สองลูกบ่ถือ ข้างในผลลูกหนึ่งกับบ่ถือครับผม มาดูแถวคลองครับบัดนี้ คลองรองน้ำนะครับ นี่กบเข่าเลยบ่พี่น้องเออ มาแล้วครับมาแล้วอุ้ยสองตัว สองตัวครับผม นี่ อุ้ย อ้าว ได้กับเขากับน้ำไม่ดีครับผม ได้ปิ้งได้ป่นเลยครับบัดนี้เนี่ย สองตัวครับผม กลับไปดูน้ำกันอีกครับผมจะมีความหมานเพิ่มเติมนะครับเนาะขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วด้วยดีเสมอมาครับผม ทักทายพูดคุยกันเจรจากันครับผมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายครับผมเอามานะครับสองตัวครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ต่อไปครับผมคุณ อยู่ข้างล่างมันครับ การขึ้นการลงกันยากแน่จักหน่อยครับผม โอ้ย เป็นร่องน้ำนะครับลึกเนี่ยจักหน่อย มีความหมานบ่ครับหลังนี่ ดูน้ำกันครับ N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  ห่วยมันสิมีอยู่บ่ครับพี่น้อง นั่นตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอ้ มีกบอยู่ครับมีกบอยู่ กบอยู่ครับเนี่ย หนึ่งตัวครับผมหลังนี้ก็ได้ หลังที่ เท่าไหร่เนี่ย อยู่สะสามหลัง สี่หลังหลังที่สี่นี่ถือสองตัวครับหลังที่ห้านี่อีกถืออีกตัวหนึ่งครับผม ไป ดุนกันต่อครับผมอีกบ่หลายหลังครับผมหาหลังครับใส่ไว้สิบหลังครับเมื่อวานนี่ตอนแรงๆนะครับ เนี่ยของเราเป็นปลาซับหัวปลานะครับเนี่ย ปลาหน่อยปลาหยังเนี่ยนะครับที่มันตายเดี๋ยวผมก็เก็บใส่ตู้ใส่หยังไว้นะครับ ไปเดี๋ยวดูน้ำกันครับผม หลังต่อไปครับผม ขุดอยู่ลึกๆครับอยู่ข้างล่าง โอ้เป็นตะคือบ่นอหลังนี่พี่น้อง โอ้ เอา หลุดน้ำกันครับหลังนี่ก็ได้ มิดซิลี มิดซิลี โอ้บ่ถือครับหลังนี่พี่น้อง ด้านล่างกันครับ บ่ถือครับหลังนี่หลังที่หกของเฮาแล้วเหลืออีกสี่หลังครับผม มาถึงสระอีกลูกหนึ่งครับผม สระนี่ใส่ไปสองหลัง ดูกันครับผม แต่ว่าสระ หกนี่จังหน่อยนะครับขางฟังมันก็ บ่มีกบเขาบ่ผมว่า เดี๋ยวดูหลังแรกครับ บ่มีครับผม สระแบบนี้น่าจะมีกบนะครับ อยู่ติดป่านะครับข้างบนนี่เป็นป่าอ้อยนะครับเป็นป่าอ้อย ข้างๆก็เป็นป่าหญ้านะครับนี่หกแน่อยู่ครับ น่าจะมีกบครับผม ไปไปดูกันอีกหลังหนึ่งครับผม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับผม พูดคุยทักทาย เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม อีกหลังหนึ่งหมุนครับ คือบ่โอ้ ป้าหญ้าแถวนี่ น่าจะมีกบนะผมว่า ลุ้นกันนะครับ โอ้ เอฟใหญ่ครับผม เอฟใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้โห กบใหญ่กบใหญ่กบเถากบเถาโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ตีลังกานี่ครับ เต็มบังจุลือแล้วครับนี่ เอิด ปนซ้อนครับตัวเดียวนี่อู้ปนอิ่มครับปนอิ่ม ได้ถ้วยใหญ่แล้วนะครับนี่ปนนี่ สุดยอดครับผมเอาเก็บครับผมเก็บเก็บ ไปรุ่นอีกตัวข้างนอกสองหลังครับผม ไปครับเหลือสองหลังสุดท้ายครับผม สองหลังสุดท้าย ขึ้นมาลองน้ำคือเก่าครับผม ช่วงแรกสระญี่ปุ่นนะครับสองลูกบ่ถือครับวนมาพี่นะครับ วนมามุมพี่นะครับแล้วก็ออกมานี่นะครับ ออกมานี่ออกมานี่นะครับแล้วก็ไปสระลูกพุ่นนะครับ โค้งกลับมาทางพี่นะครับบัดนี้ กลับมาทางเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นคนละล็อกน้ำนะครับ คุณครับ ใส่ไปข้างล่างครับ เดี๋ยวลงไปดูครับผม จะมีความหมายเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม บ่คือหรอกครับหลังนี่ อยู่โอ้ย โล่งโพดนะครับโอ้โหขี้ตมลม อ่านโมมีหยังครับ เออ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยหลังนี้ ไปครับผมหลังสุดท้ายไปครับ ครับผมหลังสุดท้ายหลังที่สิบ มีเพิ่มเติมบ่นะครับ หลังสุดท้ายครับผม อึ๊บ ฮึดโอ้บ่มีครับผม ไม่มีเลยครับ เอา โอเคแล้วครับสิบหลังก็ได้ ดักกบหนานี่นะครับ ก็ถือว่ามีความหมัน อยู่นะครับเพราะว่า ดักยากนะครับหนานี่กบเขาหู้เขาง่ายเดียวนะครับ ส่วนมากก็จะบ่ได้ละครับหลายหลายกว่านะครับ แต่ว่ามือนี่ก็ได้ผลงานอยู่ครับเดี๋ยวค่อยไปดูน้ำกันนะครับ หอดบานหอดเทือนแล้วครับผมเอากบออกจากรอบครับผม รอบสิบหลังครับ รอบสิบหลัง สอง สาม นี่สองครับผม สี่ หัวปีพร้อมครับมะมก ห้า โอ้พี่บิ๊กครับผมพี่บิ๊ก อันนี้พี่บิ๊ก อันนี้ก็ตัวหนึ่ง สองสี่หกเจ็ด เหี่ยวเจ็ดหลังครับ ถูกสามหลัง ได้สี่ตัวครับผม สี่ตัวสี่แต้ม พอได้ขัวนะครับเนาะ เดี๋ยวถุงมาใส่ครับ กบเก่าดักมากกันยังเหลืออยู่นะครับขังไว้ครับเฮ็ดกินบ่ทันเบิดครับนี่ ขังไว้ หาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับเนาะ หามาได้ดัดนี่แหละครับเอาไว้เฮ็ดกับข้าวครับ ช่วงนี้ก็หายากครับ กบก็ได้ หนูก็หายากครับ ครับการเอาออกของเฮาก็ จกง่านะครับผม โอ้โหพี่บิ๊กครับผมพี่บิ๊ก เต็มหมูกู้ครับผม เต็มหมูกู้ มาลูกมา มา มา โอ้ ออกยากครับตัวใหญ่ มา โอ้ โอ้ โอ้งามมุน มุนนะครับ โอ้ นี่ครับ กบใหญ่ครับกบใหญ่ มีสองตัวครับได้สี่ตัวครับทั้งหมดครับผม เอาขอบคุณทุกการรับชมและติดตามครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม หาอยากหากินเนาะครับเนาะ มือหมานมือบ่หมานมือได้หลายเหนื่อยน้อย ลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปต่อไปครับผมการหาอยากหากินของหนุ่มอุบลคนสระแก้วก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมือนี้กล่าวเข้ามาสวัสดีครับ